โลกนี้ไม่ได้มีแค่ทางเลือกสองทาง คือเกย์หรือชอบเพศตรงข้ามเสียหน่อย หลังจากที่ชาลีเปิดตัวว่าเขาเป็นเกย์ เขาก็ใช้ชีวิตปกติในโรงเรียนมาตลอด ด้านนิก หนุ่มน้อยนักกีฬารักบี้ของโรงเรียน เคยได้ยินเรื่องของชาลีมาบ้าง แต่พวกเขาก็ไม่เคยได้คุยกัน จนวันหนึ่งที่พวกเขาได้เริ่มรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และกลายมาเป็นเพื่อนสนิท กระทั่งชาลีเริ่มคิดว่าความรู้สึกที่มีต่อนิกอาจเกินคำว่าเพื่อน และคิดว่าตัวเองคงเผลอตกหลุมรักนิกไปแล้ว เรื่องราวความรักที่ถูกสร้างเป็นซีรีส์ใน Netflix ผลงานกราฟิกโนเวลของ Alice Oseman นักวาดที่ครองใจวัยรุ่นมาแล้วทั่วโลก มาร่วมเอาใจช่วยกับการเติบโตของหนุ่มน้อยทั้งคู่ ผ่านแง่มุมความรัก ความสัมพันธ์อันหลากหลายที่ไม่มีเพศสภาพมาเป็นกำแพงขวางกั้น